สวัสดีค่ะ ดิฉันพีชเชอรี่นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปสัมภาษณ์ผู้รับลงสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียนพรรคที่1จะชื่อพรรคอะไรและสโลแกนอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้นะคะคือพรรค
พวกเราพรรครวมเป็นหนึ่งหาดใหญ่รัฐ
เป็นหนึ่งหาดใหญ่รัฐ YRS Infinity ว้าว
YRS Infinity ครับผม
เอาละค่ะ ทีนี้นะคะดิฉันเนี่ยอยากจะให้น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เนี่ยรู้สโลแกนของพรรคนี้ค่ะ
ครับผมสโลแกนของพรรคเรานะครับการเรียนไม่ตกต่ำกิจกรรมล้ำงานเด่นกฎระเบียบตรงชัดเจนใฝ่มุ่งเน้นการกีฬาครับผม
ถือว่าเป็นสโลแกนที่ดีทีเดียวนะคะ รู้สึกว่า โอเคค่ะ ทีนี้ดิฉันเนี่ยจะขอสัมภาษณ์ประธานนักเรียนนะคะ ว่าที่นะคะ เอาละค่ะ ว่าทำไมถึงลงสมัครประธานนักเรียนคะ
สิ่งที่ผมได้ลงสมัครประธานนักเรียนนะครับผมจะมาเพื่อพัฒนาโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ของเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
โอเคค่ะ แล้วทีนี้พรรคนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ย แน่นแฟนทีเดียวนะคะ ก็สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์บ้างไหมคะ
ครับผมก็จะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวญ.ร.ส.ทุกคนนะครับพวกเราเบอร์หนึ่งพรรครวมเป็นหนึ่งหาดใหญ่รัฐขอทำเพื่อโรงเรียนสักครั้งฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเลือกผมแต่ผมจะให้ทำให้ทุกคนรู้ว่าทำไมทุกคนถึงต้องเลือกผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Action.
สวัสดีค่ะ พี่แม่ชีนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยรสนะคะ มาทำความรู้จักกับ ผู้รับสมัครเข้ารับการเลือกตั้งนะคะ เบอร์อะไรพรรคอะไรเรามาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กับผม นะครับนายพลดอนเจมนทาลงสมัครประธานนักเรียนในพรรคหาดใหญ่รัฐพัฒนาเบอร์ 2นะครับ
แล้วมีสโลแกนยังไงกับพรรค
ก็คือสโลแกนของเราก็คือกีฬาดัง เน้นกิจกรรม แล้วก็มุ่งเน้นไปสู่ประชาคมอาเซียนครับ
แล้วทำไมถึงอยากลงสมัครรับประธานนักเรียน
ก็ผมก็เรียนอยู่ที่นี่มา 5 ปีแล้วนะครับ ผมก็มีความรู้สึกที่อยากจะตอบแทนพระคุณของโรงเรียนครับ
แล้วสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรกับเพื่อนพี่น้องๆชาวยรสบ้าง
ครับ ถึงผมจะแรงไม่มากแรง แต่ผมก็จะแดงถึงการกระทำนะครับ 27 สิงหา
เข้าคูหากาเบอร์2